นี่นี่นี่พี่น้องมาเบิ่งยายบุญมีนี่มื้อนี้ก็ไปไฮ่ไปนาไปทุ่งไปท่าคือเก่าละเออจักไก่ตัวใดบาดนี่มันมาไข่อยู่ข้างหน้าเราโอ้ยเราก็ดีใจหลายแล้วบาดนี่เออแล้วก็สุมไฟใส่เลยแล้วเอาขี้ตมใส่แล้วก็สุมไฟโอ้ยได้กินไข่ฟรีแล้วว่ะไก่ผู้ใดก็สร้างที่เขาไม่เขตพื้นที่หน้าเรานี่เป็นของเราเบิดว่าซั่นไปเออแม่นไก่วัดก็สร้างว่าแต่เขาย่างเขามาไข่อยู่หน้าเรานี่ก็เป็นของเราว่าซั่นไปเอาบัดที่นี่นะครับผมเราก็ไปเก็บไม้เขาโคตรเราพี่น้องเออเอามาเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เอาเข้าบ้านเขาซองมานี่ได้ไปหน้ามานี่ไว้ได้กินไข่ฟรีแล้วก็ได้หมอยเขาโพดมาพร้อมพี่น้องเออมาต้มเป็นยาสมุนไพรว่าซั่นว่าเออเอา เทน้ำลงไปนะครับผมต้มน้ำเดือดๆแล้วว่าเลยโอ้ยมันเป็นยาชูกำลังอีกชนิดหนึ่งแล้วว่าโอ้พอได้จักดอกสองดอกอยู่มาแรงนี่ว่าซั่นว่าใหญ่ผัวกินจักแก้วอยู่ดอกว่าซั่นโอ้ยนี่นะครับผมเออผัวกินจักแก้วจะได้สองดอกสามดอกว่าโอ้ยคักพี่น้องอย่ามีเอาบัดที่นี้นะครับผมเราก็เอาไข่ส่วนที่เหลือนะครับผมเอามาบ้านมาซองน้ำนะครับผมบัดที่นี้เราก็สิมาหมกใส่กันกับอันบานหางจระเข้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเฮ็ดเป็นบุญอย่างดีพอดีบัดนี้เราก็ลอกออกนะครับผมลอกออกเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราก็สิไปล้างน้ำพอดีล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยมันก็สิเป็นวุ้นแบบนี้นะครับผมเราก็มาตามเราพี่น้องพอตามเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตอกไข่ใส่เด้อบัดนี้เด้อโอ้มันตอกไข่ใส่พี่น้องเอาไปใส่ไข่เออเอาตีให้มันเข้ากันบัดนี้เออใส่ผงนัวจักหน่อยนะครับผมแล้วก็มานึ่งนะครับผมแล้วก็เอาฝาปิดไปนะครับผมดังไฟเข้าบัดนี้สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเป้าไอ้บัดนี้เออตุนไข่ใส่ ว่านหางจระเข้นี่ว้ายยังคักเลยเด้นี่แซ่บแล้วว่ายาชูกำลังอีกชนิดนึงแล้วว่าว่าพอได้สองดอกพอได้มาเลี้ยงแล้วว่าเว้ย เอาบาดที่นี้นะครับผมหลังจากที่กินไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรากับผ้าผัวเรามาเฮ็ดน้ำอ้อยเสร็จแล้วบาดนี้เออตำน้ำอ้อยอ้อยดำมูนี่ก็เอามาแต่หน้าเด้มันก็เป็นยาสมุนไพรคือกันเด้สำหรับผู้เฒ่านะเออเอาตำบาดนี้เออหลังจากตำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาแต่น้ำมันเอาน้ำยังคือดำปีๆเนาะบัดนี้เนาะเอาบัดที่นี้นะครับผมตักน้ำหวานออกนะครับผมเออน้ำอ้อยน้ำอ้อยเอามาเทใส่กระบุงกองเอาเฉพาะน้ำเด้อพี่น้องแล้วก็มาต้มแล้วว่าเออบัดที่นี้นะครับผมยายบุไรมาพอดีเลยมาสอแม่ยายบุญมีว่าลูกสาวเจ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับผู้บ่าวอีกแล้วเพิ่นว่าเอาบัดที่นี้เราก็เอ้ยไปโทษน้ำก่อนโทษไปไดกับบ่ติดนะครับมันสิไปโทษติดได้จังได๋โทรศัพท์มันเอาไว้บ้านเพิ่นว่าเออไปกับผู้บ่าวตั้งแต่เช้าๆแต่งตัวบางอย่างสวยเพิ่นว่าเออบ่เสียนี่มาเบิ่งรูปนี่ไปถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนี่ว่าซั่นโอ้ยแน่นอนอีหลีแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เออเอาหลังจากยายบัวไล่นี้แล้วมาซอยยายบุญมีเรียบร้อยแล้วนะครับผมยายบุญมีกันมาตักเอาน้ำตาลเอากากน้ำตาลมันออกแล้วไปแล้วก็ต้มเคี่ยวจะว่าเป็นน้ำอ้อยพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเอาใส่ส่วนผสมลงไปจักหน่อยนะครับผมให้มันข้นเร็วๆนะครับผมอันบ่ข้นนี่มันก็สิบ่เป็นก้อนนะนะมันเทใส่เอาไปเทใส่พิมพ์เด้อพี่น้องบัดนี้เออเอามาเทใส่พิมพ์นะครับผมให้เป็นก้อนน้ำอ้อยแล้วว่าเจ้าสิไปผสมน้ำอุ่นกินยามมื้อเช้าเพิ่นว่าเอาบัดที่นี่ก็มาเทใส่พิมพ์นะครับผมอ่าเทใส่พิมพ์แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งเด้อพี่น้องเด้อพอมันแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สิมานี่นะครับผมเอามาผสมกินกับน้ำนะครับผมโอ้คักอยู่